เพราะแม่สอนไว้ โดยดร.เจิมศักดิ์ ปิ่นทอง
เด็กบ้านนอกอย่างผมเติบโตมาโดยไม่เคยรู้จักโทรศัพท์ มาเรียนกรุงเทพก็มาอยู่ในฐานะที่มีโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์สมัยนั้นหายาก จะติดตั้งเครื่องหนึ่งก็ต้องเสียเงินมาช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ การสื่อสารของชาวบ้านและชาวตลาด จึงอาศัยการเขียนหนังสือฝากไปให้กัน แต่ส่วนใหญ่จะบอกฝากข้อความด้วยวาจา ผมจึงมีประสบการณ์เป็นม้าใช้เดินสาร บางครั้งแม่ฝากข้อความถึงคนอื่น แต่หลายครั้งมีคนฝากข้อความให้ไปบอกแม่ หากผมเล่าให้แม่ฟังอย่างสรุปหรือรวมความ แม่จะพยายามให้ผมเล่าให้ฟังทุกคำพูด ว่าเขาพูดว่าอย่างไร บางครั้งก็ถูกดุว่าพูดไม่ชัดเจน แม่จะขอให้พูดใหม่ให้ชัดๆ ว่าเขาฝากความมาโดยใช้คำพูดว่าอย่างไร สมัยนั้นผมไม่เข้าใจ และก็คับข้องใจว่าทำไมแม่จึงซักไซ้ไล่เลียงขนาดนั้น เมื่อผมมาอยู่ในวงการสื่อมวลชน จึงได้เข้าใจว่าคนที่เขาบอกกล่าว หรือบอกเล่าฝากข้อความมา เขามีเรื่องราวมีสภาพเรื่องอย่างหนึ่ง แต่เมื่อเราสรุปเรื่องราวมาเล่าต่อ เราอาจนำสภาพเรื่องที่เราเข้าใจดั้งเดิมของตัวเรา ที่บรรจุอยู่ในสมองออกมาตีความ เอาข้อมูลการรับรู้เก่าของเรามาผสมผสาน แล้วก็สรุปเรื่องออกมา ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับข้อความที่ผู้พูดต้องการสื่อสารก็ได้ แม่จึงได้ซักไซ้เพื่อขอให้ระบุคำพูดที่คนฝากความมา เพื่อแม่จะได้ตีความได้ถูกต้องมากกว่า ผู้ที่เคยให้สัมภาษณ์แก่นักข่าว คงจะเคยมีประสบการณ์ว่า วันนี้ให้สัมภาษณ์อย่างหนึ่ง พรุ่งนี้ปรากฏในหนังสือพิมพ์อีกอย่างหนึ่ง เพราะนอกจากนักข่าวจะตีความจากความเข้าใจ และใช้ข้อมูลเบื้องหลังของนักข่าวจับความแล้ว นักข่าวยังต้องบอกเล่าให้เจ้าหน้าที่เขียนข่าวฟัง ซึ่งคนเขียนข่าวก็จะตีความและนำประสบการณ์เบื้องหลังมาจับอีกทีหนึ่ง ข่าวที่ให้สัมภาษณ์ก็ถูกบิดเบือนเฉไฉไปโดยไม่ตั้งใจ คนที่เข้าใจข้อบกพร่องในเรื่องนี้จึงนิยมแถลงข่าวโดยมีเอกสารข้อความที่รัดกุม แยกประเด็นของเรื่องชัดเจน แจกหรือมอบให้กับนักข่าวด้วย การทำเช่นนี้มิใช่ว่าผู้ให้สัมภาษณ์ไม่ไว้ใจนักข่าว แต่เข้าใจธรรมชาติของการบอกเล่าบอกต่อ ว่าอาจผิดเพี้ยนได้อย่างไรบ้าง คนไทยทั่วไปมีนิสัยไม่ชอบอ่าน ไม่ชอบเขียนหนังสือ แต่ชอบดูและก็ชอบฟัง แล้วก็ชอบพูดด้วย จึงมักจะพบปัญหาการตีความ การสื่อความหมายผิดประเด็นมาก ยิ่งระบบการทำงานที่ชอบสั่งงานเป็นคำพูด ผู้รับคำสั่งบางครั้งชอบฝากงานคนอื่นต่ออีกทีหนึ่ง ผลงานที่ออกมาจึงไร้ประสิทธิภาพไม่ตรงกับความคิดต้นฉบับ โทรศัพท์ สื่อวิทยุ และสื่อโทรทัศน์ จะได้เปรียบมากกว่าสื่อหนังสือพิมพ์อย่างหนึ่งก็คือ ได้ยินเสียงจริง หรือได้ยินทั้งเสียงและภาพ ในกรณีของโทรทัศน์ เพราะนอกจากจะสอดคล้องกับนิสัยคนไทยที่ไม่ชอบเขียนไม่ชอบอ่านแล้ว ยังได้ข้อความที่เชื่อถือได้มากขึ้น กว่าการบอกเล่าด้วยการเขียน ผู้ที่อยู่ในวงการผลิตรายการโทรทัศน์คงจะทราบดีว่า นอกจากโทรทัศน์จะสามารถสื่อทางเสียงได้แล้ว ภาพยังให้ข้อมูลกับผู้รับได้อีก และอาจจะเป็นการให้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเสียงอีกด้วย การทำงานผลิตสื่อโทรทัศน์ หากเป็นการนำภาพมาประกอบเสียง จะต้องระมัดระวังว่า ภาพที่ปรากฏสะท้อนข้อมูลได้ตรงกับข้อเท็จจริง หรือตรงกับผู้ที่สื่อความหมายต้องการ ระบบการสื่อสารของผู้ผลิตสื่อจึงค่อนข้างมีความยากลำบาก และส่วนมากมีปัญหา เพราะคนทำงานที่ชอบฝากงานฝากคนอื่นช่วยทำงาน